สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ เหตุปัจจัยหนึ่งนะครับที่อาจทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐนะครับมีระยะเวลานะที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นระยะปานกลางนะซึ่งไม่ใช่ระยะสั้นนะครับ จริงๆเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็จะมีหลายท่านนะก็ยังงงๆอยู่นะเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจนะมันไม่ดีนะเศรษฐกิจมันยังเติบโตต่ำๆเติบโตช้าเนี่ยทำไมราคาข้าวของสินค้าเครื่องใช้จำเป็นเนี่ยนะสินค้าอุปโภคบริโภคมันขยับตัวสูงขึ้นหลายคนยังงงอยู่นะกับคำว่าเงินเฟ้อ เพราะหลายคนยังติดว่าเงินเฟ้อเนี่ยคือสภาวะที่เรามีเงินนะใช้เยอะๆนะทำให้สภาวะนี้เรียกว่าเงินเฟ้อนะแต่ถ้าเกิดเราไปดูที่นิยามจริงๆของเงินเฟ้อเนี่ยเงินเฟ้อแปลว่าค่าของเงินด้อยค่าลงนะหรือว่าถ้าเราบอกว่าเงินในกระเป๋าเราอยู่เฉยๆเนี่ย ราคาสินค้าข้าวของขยับราคาขึ้นนะนั่นคือนิยามของเงินเฟ้อนะครับเมื่อราคาข้าวของสูงขึ้นไม่ว่าจะมาจากเหตุไหนนะท่านก็เจาะลึกเข้าไปแล้วกันมาจากเหตุไหนอาจจะน้ำมันขึ้นนะเรื่องของค่าแรงขึ้นนะเรื่องของ คอขวดทางการผลิตอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะสาเหตุก็เจาะลึกไปแต่ว่า ถ้าราคาข้าวของขึ้นราคานะในขณะที่เงินของเรามีเท่าเดิมแล้วซื้อของได้น้อยลงเนี่ยนะนั่นแหละคือนิยามของคำว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มามองดูครับว่าเหตุปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับนะที่อาจทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐมีระยะที่ยาวนานขึ้น นะก็แปลว่ากลางปีหน้าเนี่ย นะสองพันยี่สิบสองอาจจะยังไม่จบก็ได้ อาจจะไปถึงปลายปีหน้าสองพันยี่สิบสองเลย ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมได้เคยพูดให้ฟังแล้วว่าตัวเลขนะครับตัวดัชนีราคาผู้บริโภคในสหรัฐเนี่ยมันขยับสูงขึ้นมาประมาณหกเดือนกว่าแล้วนะนับตั้งแต่ เมษายนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายน นะสูงขึ้นมาหกจะเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็อยู่แถวๆนะขณะนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะก็ไม่แน่ครับปลายปีอาจจะ ขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีใครตอบได้นะแต่ว่ารู้ว่าเจ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดขึ้น เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็ธนาคารกลางต่างๆนะเพราะเงินเฟ้อไม่ได้เกิดเฉพาะในสหรัฐนะธนาคารกลางต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางยุโรปนะธนาคารกลางญี่ปุ่นธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราว transitory นะประมาณกลางปีหน้าก็จะหาย แต่ว่าขณะนี้นะตัวเลขที่แสดงออกมาก็ดีรวมถึงเศรษฐกิจที่เติบโตชะลอตัวลงมาก อย่างในสหรัฐเนี่ยในไตรมาสสามเนี่ยมันชะลอตัวลงจนเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆลักษณะแบบนี้คือข้าวของมันขึ้นราคาแต่เศรษฐกิจเติบโตต่ำเขาเรียกว่ากำลังเข้าสู่สภาวะ stagflation ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุโรปนะมันเริ่มเกิดขยายตัวไปทั่วโลกนั่นเองนะแล้วเงินเฟ้อเนี่ยเนื่องจากว่าค่าเงินมันด้อยค่าลงนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็รู้ว่าถ้าเก็บเงินวันนี้นะจะซื้อของนะครับเอ่อได้นะเยอะกว่านะเก็บเงินในเดือนหน้านะเก็บเงินในปัจจุบันไปซื้อของดีกว่านะจะเก็บเงินแล้วค่อยไปรอซื้อของที่จำเป็นในสามเดือนข้างหน้าเพราะว่าค่าเงินมันด้อยค่าลงนั่นเองจึงทำให้บางคนนะเริ่มซื้อของล่วงหน้านะเขาเรียกว่าเป็นการซื้อตุนก็แล้วแต่นะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าที่เมืองจีนเนี่ยรัฐบาลเขาให้กักตุนสินค้าเลยนะเพราะฉะนั้นขณะนี้นะต้องบอกว่านะสภาวะเงินเฟ้อนะมันเกิดขึ้นนะไปทั่วโลกนะและทางธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็พยายามบอกว่ามัน transitory คือเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะจากที่คาดการณ์ว่าเกิดขึ้นแป๊บเดียวหลังจากที่เปิดเศรษฐกิจนะหลังจากที่จัดการ bottleneck คอขวดทางฝั่งอุปทานอาจจะปลายปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดก็จะหายนะแต่ไปมาเนี่ยตอนนี้ก็เลื่อนไปเป็นกลางปีหน้าสองพันยี่สิบสองจะหายก็ไม่แน่ว่าจะหายหรือเปล่าจะไปปลายปีสองพันยี่สิบสองหรือเปล่าแต่ถ้าท่านติดตามช่องผมมาผมพูดถึงกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านที่บอกว่าเงินเฟ้อเนี้ยมันจะเป็นปัญหาระยะกลางนะอย่างเช่นคุณนูเรียลรูบินีเป็นต้นนะแล้วเขาก็บอกว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อนี้เป็นระยะกลางเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องอะไรฮะเรื่องของแรงงานซึ่งขณะนี้ก็พบว่านะครับแรงงานในสหรัฐเนี่ยนะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดล้านคนนะครับที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยออกจากแรงงานน่ะนะนึกภาพออกไหมอ่ามันเกิดสภาวะที่ว่านะต้องการนะครับแรงงานนะมีตำแหน่งงานนะครับที่ต้องการเนี่ยเป็นสิบล้านตำแหน่งเลยแต่ไม่มีคนไปทำนะมันเกิดลักษณะที่เรียกว่า Great Resignation คือการลาออกครั้งใหญ่นะครับมีงานเนี่ยนับเป็นล้านล้านตำแหน่งนะครับแต่ว่ามันขาดแคลนคนงานนะครับนั่นแหละฮะกำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเหตุปัจจัยนะตรงนี้ครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติคุณนูเรียลรูบินีเขาบอกว่านะเมื่อหลายทศวรรษก่อนเนี่ยนะตลาดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตลาดทุนน่ะนะหมายถึงว่าคนที่ถือทุนน่ะนะหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับก็คือเอ่อพูดง่ายๆคือมีมี power นะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยนะมันเปลี่ยนทิศทางหรือพูดง่ายๆว่ามันกลับทิศทางกันในรอบนี้เนี่ยนะครับคนทำงานหรือแรงงาน นะมี power นั่นเองนะฮะก็คิดดูสิครับคนนับเป็นร้อยล้านคนน่ะ นะครับนะมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนเนี่ยนะที่ไม่อยู่ในตลาดแรงงานแล้ว นะมันเป็นเวลามาสิบสี่เดือนต่อเนื่องกันแล้ว นะสิบสี่เดือนต่อเนื่องกันนะครับ นะที่ ตลาดแรงงานเนี่ยนะครับนะมีคนที่ ไม่เข้าไปทำงานน่ะนะนับเป็นร้อยล้านคนเลยในสหรัฐ และจริงๆเรื่องนี้ผมได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังแล้วว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะฮะเพราะจากการสำรวจของ Microsoft ก็พูดว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะของแรงงานทั่วโลกเนี่ยกำลังคิดถึงเรื่องของการลาออก นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าเป็น ฝั่งทางด้านแรงงาน ที่จะทำให้ตัวเงินเฟ้อตัวนี้ นะมันยาวนานออกไปนะที่คิดว่ามันจะจบในปลายปีนี้นะมันจะจบในกลางปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นะแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปที่เหตุปัจจัยต่างๆหนึ่งในเหตุปัจจัยนะครับที่สำคัญ ที่จะทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐนะมีระยะเวลาเนี่ยยาวนานขึ้นไปเป็นระยะกลางก็คือเรื่องของตลาดแรงงานนั่นเองนะซึ่งเป็นเป้าหมายนะที่ธนาคารกลางสหรัฐได้พูดกล่าวว่า นะจะพยายามนะครับที่จะ ดึงเอาเศรษฐกิจกลับคืนมานะโดยให้เกิดการจ้างงานสูงสุด นะ maximum employment นะครับแต่ขณะนี้นะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าเงินเฟ้อมันมาแล้ว นะเงินเฟ้อมันมาแล้วนะแล้วก็ทางนี้ก็ยังปล่อยเงินเฟ้อให้สูงไป นะโดยการที่จะงัดเอาการจ้างงานสูงสุดขึ้นมานะครับซึ่งตัวเลขการจ้างงานล่าสุดนะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ปรากฏว่าก็มีการจ้างงานได้มากขึ้น ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง ซึ่งสูงกว่าที่คาดการณ์ สี่แสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่พอนะเพราะว่าเฟดเนี่ยนะเคย มีตัวเลขนะครับ maximum นะครับ employment นะหรืออัตราการว่างงาน ต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเฟดพยายามจะกลับไปสู่ที่สภาวะนั้นนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยในการขาดแคลนตลาดแรงงานเนี่ยนะครับขาดแคลนคนงานเนี่ยก็ทำให้ค่าแรงนะเฉลี่ย นะสูงขึ้นนะฮะ นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย การขาดแคลนแรงงานด้วยนะค่าแรงเฉลี่ยของคนงานที่สูงขึ้นด้วยมันจะเป็นตัวเติมเข้าไปในเงินเฟ้อนะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับในขณะเองเนี่ยนะคนงานที่เข้ามาที่เรียกว่า labor force participation การเข้ามามีส่วนร่วมของแรงงานเนี่ยก็ยังไม่ได้เท่าเดิมนะฮะ นะเราดูจากกราฟเห็นไหมครับนะก่อนการระบาดของโรคและขณะนี้นะมันยังกลับมาไม่ถึง แต่เจอปัญหา Great Resignation คนไม่ยอมไปทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุปัจจัย สำคัญหนึ่งนะครับที่ทำให้เงินเฟ้อนี้ยืดยาวออกไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครต้องการนะครับนะเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งมีการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับพูดกันหลากหลายเข้มข้น นะซึ่งในบางเรื่องเนี่ยผมไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับเพราะว่า เอ่อเราอาจจะพูดไม่ได้มากนะในช่องทางนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับส่งเข้ามาผ่านในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ at gmail dot com นะครับอย่าส่งเข้ามาใน ไลน์ นะครับนะถ้าส่งเข้ามาใน ไลน์ ก็ต้องรบกวนส่งข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่าน นะเข้ามาในอีเมล address ผม ArjarnSek สิทธิ์ at gmail dot com ซึ่งผมจะใช้อีเมลของท่านในการสมัครอีเมลกลุ่ม และจะส่ง Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ของการประชุมรายสัปดาห์นะให้ท่านนะครับผ่านทาง อีเมลนะก่อนการประชุม สิบห้า นาทีนะสำหรับท่านนะครับที่เข้าร่วมกลุ่มก็ดีนะหรือต้องการร่วมสนับสนุนช่องนะครับแล้วก็ชุมชนผมก็ดีก็สามารถทำได้ตามอัธยาศัยท่านในบัญชีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะหลายท่านที่ได้โอนสนับสนุนเข้ามาในช่องผมนะเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง และตั้งอยู่ได้นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ